ย หน้าแต่ละคน สบายดีพี่น้อง กะพิวครับ
กะพิว
โอ้ย หิ้วขู่เป็นตาซังอีหลี โอ้ย คือสีเหลืองล่าง เป็นมื้องามยามดีพี่น้องเอ้ย สิยอเสาแหกเสาขวัญ แม่นบ่เฒ่า
แม่นแล้ว ก็ออกค่ำนำ 7 ค่ำ
มื้อ 7 ค่ำ ยอขึ้นเลยพี่น้อง ป้อนก่อนพี่น้องเอ้ย ป้อนเลยเฮ้ย ป้อน
ป้อนถุงละยัง
เออ ยังถุงน่ะบ่
เออ ไปโลด
ไปโลด ไปหาป้อนโลด
ไปหาป้อนก่อนพี่น้อง เงินบาทน่ะใส่ต้นยอนี่บ่ หรือใส่ต้นอันนั้น คุณ เอาเหรียญนี่
เงินบาทเอาลงนี่นี่ก็ได้
<laughs> ยกเสาแหกเสาขวัญพี่น้อง ยกเอามื้อเอายามเพิ่นเนาะ
ก็ได้
ป้อนแล้วบ่เหรียญน่
ะ ป้อนโลด ป้อนโลด ป้อนนำหลังก็บ่เป็นหยัง เบิดมื้อได้มื้อนี้ป้อนน่
ะ เบิดมื้อแหละเนาะ
โอ้ย ป้อนได้ไหน
5 ปีนี่ป้อนเบิดมื้อ
ให้ป้อนเบิดมื้อ ถุงบ่ได้เอาออกมื้อนี้น่
ะ จองแล้ว
มีเงินน้อย มีแต่เงินใหญ่ๆ ก่อนโลดมันก็
ป้อนคุ้มละหั่นแหละ 10 บาท 5 บาท ขอดลงมาแต่เฮือนพี่น้องเอ้ย
ป้อนนำหลัง
ยกเสาแหก มื้อนี้ 7 ค่ำบ่พ่อเฒ่า 7 ค่ำ 7 ค่ำเดือนหยังก่อนนี่ เดือน 4 เนาะ
บาทนี่ถิ่มโลด
มื้องามยามดีพี่น้อง
ไว้เลย
ไผใส่ใบใหญ่ๆก็ได้เนาะ
ใบใหญ่ใส่ถุงพุ้นแล้ว ตัวนั้นจะไปจ่ายตัวนั้นต่างหาก ตัวนี้เนี่ย
เอา
ปลาเลย
มาหดเด้อ หดเด้อ เอามาซอยกัน
แต่ว่าเป็นเงินบาทเอาลงขุม เป็นเงินเจี้ยก็เอาไว้ใช้แล้วเว้ยใช้ในการก่อสร้างนั่นแหละ
แม่น แม่น
มีแฮงให้ร่ำให้รวยคือกันเบิดทุกคน
สาธุ สมพรปากเด้อ
สาธุ สาธุ
ปีเดียวเด้อ
ปีเดียวแต่ว่าจะปีเลยนะ
ให้แล้วปีนี้แล้ว
อ้าว ซ่อยกันนั่นแหละ เท่าใดก็ดี ผู้ละ 5 ละ 10 ซ่อยกัน
สำบายเลย สำบายดีพี่น้อง บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้อนี่
สองเสายกขึ้นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
แล่นนะกี้
โอ้ย ใส่ให้แล่นนะ
เอาแก้วน้ำหยาดน่ะ มันยังซื้ออยู่
โอ้ย บ่ทันดอก มันแล้วเลย น้ำหยาดซะ ลงไปแหละ
ข่อยจนปิด
พ่อเฒ่าพิวสิขึ้นตะน้องบ่ได้เด้อหั่นน่ะ พิว
น้
ำก็ยังมันขึ้นไปเอาแก้วหยาด โอ้ย เบ้าบ่กินข้าว เบ้า
สาธุ
ไปหยาดเอาอยู่เทิงแล้วาดอยู่เทิงพุ่นแล้ว
อย แม่น หยาดอยู่เทิง
แล้วเลยเด้
แล้วแหละ
เหยียบอยู่ดินดำมา
พุ้น ให้พ่อเฒ่าพุ้น ฮะ ขึ้นให้พ่อเฒ่าพุ้น ยังจันเฒ่า
เด้อ แต่ว่านั่นนั่นนี่เด้อ บ่ บ่ บ่
โอ้ย มาเขาหลาย
ท่วมน้ำดอก เทื่อหน้าสิมาสัน สินอนจัก 10
ก็สิยกเฮ็ดแต่เช้า ก็ยาพ่อเพิ่นพาออกไปหลายทางพี่น้อง เพิ่นมาแต่บ้านดงเฮือนหิน เพราะว่ายาพ่อบ้านเฮามีองค์เดียวพี่น้อง
เราจะมัดมาที่ขาเลยบ่
ว่าง
มันเร่งเพิ่นฟ้าวผู้แนวว่า
เพิ่น
9 โมงอยู่ว่าเผื่อคนมา เพิ่นเร่งฟ้าวเวียกอยู่
ว่า 8 9 โมงแล้วคนก็บ่หลายแล้วเนาะ
เอ้า บ่เข้าใจกันผู้แนว
นั่นแหละ ยังว่า
เพิ่นมาแต่ละหัว เฮามาบ่มีไผ เฮาเป็นปิ่นอยู่หามจังมาผู้เดียวมื้อนี้
เพิ่นพาออกไปหลายทางเนาะ บ่ว่ากันแหละ
ฟ้าวอยู่ผ้าป่าอยู่พุ่นเลย บ่ เพิ่นฟ้าวผู้แนวผ้าป่าสิทอดมื้อนี้
อยู่บ้านใดนะอ้าย
บ้านเฮือนหิน บ้าน
เออ เฉพาะเพิ่นจังฟ้าว
นั่นแหละ นั่นแล้ว เขาจังว่าพวกซุเพิ่นไป ว่ามื้อนี้แม่นว่าเอามื้อ
ถ้าแม่นเฮ็ดสวยเฮ็ดอันนั้นน่ะ เขาเจ้ากะป้อนถงหลายกว่านี้
บ่ มันบ่แน่บ่นอนมื้อวานนี้
โอ้ ซุข่อยก็ฟังซื่อๆ ว่านี่ ฟังว่ามาในงาน บัดพวกนี้ บัดซุเพิ่นมาในงานนี่ว่า มีแต่ว่าย่อมื้อนี้ ให้จะแม่นตอนใด บัดนั้นเพิ่นบ่มาแต่เดิกๆ พุ้นนะ
โอ้ย มาแต่เดิก
ผมว่าพวกนี้มาในงานว่าสิมามื้อนี้ เขาก็ว่ามื้อนี้
บรรยากาศมื้องามยามดี
เขาเสียงบีบแตร
โอ้ย เพิ่นมาแต่เช้า
แต่เดิกๆ เฮายังนอนอยู่บ่นอนพุ้น <laughs> มาแต่เดิกๆ แต่มืดมืดพุ้น ยาพ่อมา
กินหวานเย็น เคยว่ากินนำแน่ บ่กินว่าซั่นมันสิเป็นหวัด
บ่าวกัปตัน
พี่น้อง สบายดีเด้
ว้า ทานเบิดแล้ว 5 กิโล
ทานเบิดแล้วเนาะ
ทานเบิดแล้วเรียบร้อย
จักบ่ฮู้
ไม้ดู่บ่เอ่ย
บ่ทันละทาสีสแลกมันเลยบ่เงา
เฮาว่าไม้ดู่
มาแบบใดวะนี่
ฮะ ซื้อมาแล้วมันตะกี้มันก็งาม
ราคาเป็นเท่าใดฮะ ราคาเป็นแสนๆ
ฮะ
ราคาเป็นแสนๆ
บ่ได้ว่าเอาแสนๆ พี่น้อง 300,000 ปลาย
ก็ยังว่าแสนๆ
เฮ้ย สิออกเลขยังเฮ้ย คุยกันกับพี่เพิ่นคัก ฝันว่าคุยเรื่องเลขเงินเลย
คุยเรื่องเลขเงิน
กับฮิปแล้วก็นอน ชวนกัน
แล้ว หัวจุกเลขอีกแล้ว
ชวนกันสิไปเอาเงินข้างพระพุ้นเด้ ความได้ติเฮ้ย
โอ้ย บ่แม่นสิ เขาสิเปิดแล้วบ่สะพันน่ะ สงสัยแล้วซะ
ก็เลยพวกฮิปมานี่ มานี่ ว่าซั่น เอ็งสิไปว่าซั่น
เอาโลดแล้วนี่ ยอเสาแหกเสาขวัญหอแตกนี่ วันที่อะไรนี่
ค่าเอาเงินมันน่ะประมาณอยู่ 30 บาทพุ้นน่ะ ค่าเงินน่ะหุ้นกันน่ะ 300,000 ฮิปน่ะ 100,000 นอน 100,000 เอง 100,000 เด้ สิไปเอาน่ะว่าซั่น
เว้ากันน่ะ
เออ ค่าบ่แพงบ่เฮ้ย บ่แพง ขึ้นไปละ เข้าใจกะโลดว่าซั่น
มื้อนี้ที่ 20 เดือน 4 มื้อ 7 ค่ำ
30 กันบ่ ฝันเกิด โอ้ย บ่เคยฝันเลย
พี่น้องเพิ่นสิมาจัดพิธีให้แก่ออกตนญาติโยมเนาะ ยอเสาแหกเสาขวัญ
เอ็งน่ะคิดได้นี่ เอ็งน่ะฝันอะไร มันเป็นงาน มีงาน เป็นงานบุญ จักเป็นหยังตัวไหนไปล้างถ้วยล้างบวง
เออ
เงินเนี่ยก็ให้บ่ดึงมา
เจ้าพันน่ะ ก็แม่น แม่นอยู่หั่นแหละ แม่นเรื่องจริงเลยนี่นะ
ได้บ่เฮ้ย ได้ หากต้องข้ามไปพุ้น จบ มันบ่อยู่ในประเทศลาว
แม่นค่ะ แม่น แม่น แม่น
มันคือพันแม่นแท้ว่ะ หัก 30 หักหาหุ้นกัน มันมีอยู่สามก้อนเสา ฮิปแล้วก็นอนเลย เองน่ะสิออกอยู่ 100,000 ว่าซั่น โอนเงินนำกันว่า
อันความพันเป็นตุเป็นเตาอีหลีหรอ เพิ่นพัน
อีหลีเด้อเฮ้ย มาจับแขน สิได้บ่เฮ้ย ได้คันพร้อม
โอ้ ยาถ่านสามองค์เนาะเพิ่นมาเนาะ เมือเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง พู้นเห็นแต่ดากรถ
เพิ่นมีงาน
ฮะ สาม สี่ทางบ้านเฮาเด้ อย่าบอกสามองค์เอ้ย
อันเพิ่น
ต่อยอดขึ้นเรื่อยๆเนาะพี่น้อง คือเฮาว่าหั้นแหละ ผู้ใดที่มีน้ำใจใจศรัทธา อยากต่อยอดสร้างศาลาโฮงธรรมบ้านนาโมงเฮากะยินดีพี่น้องเอ้ย ยินดีที่สิเป็นสะพานบุญให้เอื้อยน้องทุกๆท่านที่อยากทำบุญในครั้งนี้เนาะ ที่อยากทำบุญร่วมกันที่วัดบ้านนาโมงเนาะ นี่กะยกขึ้นเป็นที่เรียบร้อย เสาแฮกเสาขวัญ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดีใจแล้ว เกิดมา 30 กว่าปีพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้พบพ้ออันแบบเจริญรุ่งเรืองหั้นนะ สิมก็ได้ไปแล้วเนาะ ก็แล้วไปแล้วหลังหนึ่ง หลังที่ 2 ก็แม่นหอแจก ก็คือศาลาโฮงธรรมบ้านเฮาหั้นแหละพี่น้อง เฮาก็เว้าบ่ค่อยเป็นปานใดเรื่องทำบุญทำศีลพี่น้องเอ้ย ก็แนะนำเว้าบอกกล่าวหามาเนาะพี่น้องเนาะ ไปได้ไหมล่ะ สวัสดีป้าลุงดู ไปเทน้ำใส่เสากับพ่อไป น้ำหอมไว้ เจ้ายังหดบ่เบิดบ่ น้ำหอม เหรียญก็เต็มขุมอยู่เด้พี่น้อง แต่ละขุม มีหมดคู่เหรียญ มีหมดคู่ขุมเด้พี่น้อง 28 ขุม ก็อันเป็นอันนาทีอันสมมาพาควรแล้วพี่น้อง เฮาก็สิขอเก็บภาพเอาเพียงเท่านี้เนาะ ก็มาบอกกล่าวให้พี่น้องได้ฮับได้ฮู้ ได้มาสร้างบุญกุศลร่วมกันในชาตินี้ในครั้งนี้พี่น้องเอ้ย คนเฮาเกิดมาต้องได้สร้างบุญกุศลทุกๆท่านเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง เฮาก็มีทางไปเนาะ สิเฮ็ดธุระให้เอื้อยๆหั้นแหละเนาะ ที่อยากร่วมบุญทำทานนำกัน พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อ คอมเมนต์ใดที่บ่อันนะกะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ ที่บ่ได้ตอบ ที่บ่ได้อ่าน สบายดี